บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง เดินนับเลข109และปากยุงคน
ฟองน้ำอาศัยอยู่ลอยตัวกันอยู่เฉยๆไม่ช้าฟองน้ำนี่ก็ค่อยๆแตกทีละเป๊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 ะเดี๋ยวก็หายไป เอายืนเฉยๆนะ ลองยืนเฉยๆนี่ ลองสำรวจดู สตินะ จะลองให้นับตัวเลขดู นับ1 ถึง 100ทีแล้วก็9ทีนึงนะ อย่าให้หลงร้อยนะ นับไปเถอะ1 2 3 4 5นับลมหายใจเข้าออกอ่ะ1ออก2เข้าอะไรเงี้ย ได้100ครั้งแล้วก็9ทีนึง ถ้าหลงแล้วก็ตั้งต้นใหม่นะ ลองดูแต่จิตเรามันจะอยู่กับคำว่าตัวเลขนี้ไหม หายใจออกก็1หายใจเข้า2ออก3เข้า4ออก4เข้า5อะไรก็แล้วแต่เถอะ ให้ได้100แล้ว9ที อย่าโกหกตัวเองนะ ถ้ามันเผลอไปมันหลงไปยังไงแล้วก็ นั่งตั้งใหม่ ดูซิว่า100เนี่ยเราจะ9หรือจะขีด9บางทีบางคนจิตห่างๆจิตมัวทะเลถลายไม่ต้องได้ก้าวเขาหรอก มัวจะตั้งขึ้นตั้งลงอย่างนั้นน่ะ นับหายใจนะลมหายใจนะไม่ใช่มานั่งนับนิ้วนะ อีกงวดนี้ลอง เราเรียกลองสำรวจจิตนะจิตเราละเอียดไหมถี่ไหม ถ้าเราได้100นะเราก้าวของเราเลย ดินฟ้าอากาศเขาจะเป็นพยาน มันแสดงถึงฐานะว่าจิตของเราละเอียดหรือไม่ละเอียด จิตห่างๆบางทีไม่ได้ก้าวเขาหรอก เราอย่าโกหกตัวเองนะ ถ้าคนไหนก็ง่วงไม่ได้ก้าวก็หรอก ถ้ามีตัวง่วงอยู่แล้วเสร็จแล้วไม่ได้ก้าวก็แล้ว เนี่ยเรียกเสี่ยงทาย แก่คนเฒ่าเขาอุตส่าห์นับให้ได้นะอย่ามาโกงเขานะ ต้องให้ได้100นะถึงจะก้าวได้อะ นั่นเป็นการวัดระดับจิตว่าเราเนี่ยมีลมหายใจเข้าออกที่สมบูรณ์ไหม ตัดสินกันด้วยวินัยธรรม ก็เรียกวินัยดินฟ้าอากาศจะเป็นผู้บันทึก ความรู้สึกและตัวกระทำ ตัวง่วงเนี่ยมันกลัวคนมีสติ และสติเนี่ยมันก็ไม่เคยกลัวเท่าไหร่นะมันกลัวสี เข้าถึงสีเนี่ยมันก็ชักจะกลัวแล้วล่ะ พอเปลี่ยนสีได้ปุ๊บเนี่ยมันกลัวเลยตัวง่วงอ่ะมันกลัวจิตหลบ ถ้าคนไหนสามารถทำจิตมีสติเข้าถึงสีเปลี่ยนสีได้แล้วก็มันกลัว สติเฉยๆมันยังไม่เคยกลัวเท่าไหร่หรอกมันคลุมได้ แต่ถ้าเป็นจิตเปลี่ยนสีได้แล้วก็แหม มันจะกลัว กลัวจิตนี้ หลบเก่ง แต่อย่าคิดว่าเราน่ะชนะมันนะ เราชนะเขาได้อยู่ในการกระทำคืออยู่ในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แต่บางทีมันพาเราไปโน่นในขณะที่เรา ผ่านออกจากศีลสมาธิปัญญาไปเดินไปนั่งไปยืนไปนอนกันอีกทีมันไปลบอยู่ทางโน้น มันฉวยโอกาสตอนโน้น เหนี่ยวรั้งจิตใจ คนไหนง่วงอะคนนั้นไม่มีโอกาสถึง100หรอกนะ เกิดเผลอไปสักนิดเดียวสมมติว่าถึง70จะถึง80แล้วเกิดไปนับอะไรต่ออะไรไปเงี้ยเสร็จเลย 1หายใจออก2หายใจเข้า ต้องนับให้ได้เหมือนนาฬิกาเดินอะ นี่ก็เป็นวิธีการหนีตัวง่วง นะโดยการยึดสติให้มั่นคง ทีนี้สติของเราที่มันมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ย เขาเรียกว่าสติเตรียมตัว เตรียมคลี่คลาย ถ้าเป็นสีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสีแดง เวลาภาคบ่ายแล้วก็ บ่าย 2 โมงถึง 4 โมงนะพยายามขนขวายหาการกระทำนะ อย่านั่งคุยกันอย่ามัวสนทนากัน นะ พยายามที่จะทำจิตทำใจมากๆ สะสมการกระทำสะสมอารมณ์ธรรม จะเดินจะยืนจะนั่งอะไรก็ ให้รู้เท่าทัน มันนั่งแล้วมันง่วงมันอะไรเราก็ลุกเดินซะ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมามันเมื่อยเราก็ยืนบ้าง อะไรไปอย่างนั้นจนกว่าจะครบ บ่าย 4 โมง ไม่ใช่ว่าไม่มีหลวงอามาควบคุมก็ เราก็เลยเตลิดเปิดเปิง ไม่รักชั่วโมงการกระทำ นี่ยังน้อยนะเนี่ย100 เดียวยังน้อยนะ เมื่อแต่ก่อนนี้หลวงอาบวชใหม่ๆนะองค์ธรรมเขาฝึกนะ บวชได้7 วันเท่านั้นแหละ องค์ธรรมปรากฏแล้ว องค์ธรรมปรากฏขึ้นมา เขาบอกว่าเขานี่แหละ คือพรหมตะ เขาบอกให้เขียนไว้ บนเพดานที่นอนน่ะบน ใต้แท่นพระน่ะ อย่าหลงกินหลงนอน ปฏิบัติเที่ยงคืน ทุกวันไป อย่านอนก่อนเที่ยงวันตื่นตี 4ลุกขึ้นสวดมนต์ อันดับแรกเลยเนี่ย เขาให้เห็นเป็นนาฬิกาเลย มองดูนาฬิกาสิ เห็นเป็นนาฬิกา มีเข็มอะไรบ้างแล้วก็บอกมีเข็มยาวเข็มสั้นเข็มนาที เอาเข็มยาวเข็มสั้นทิ้งให้เหลือแต่เข็มนาที นับเข็มนาทีไป1 2 3 4 5นับไป นับให้ได้ 1,000 นาทีแล้วเดิน1 ก้าว 1,000 นาทีเดิน1 ก้าว เขาเรียกว่าชั่งสติก่อน เพราะว่าสติของเรานะมันห่างมานาน ก่อนที่จะมาลูบมาคลำมาคลี่มาคลายเนี่ยสตินี่สำคัญที่สุด ก็จะไปรู้จักคำว่าอารมณ์วิญญาณน่ะ ฉันข้าววันละยี่ฉันข้าววันละคำถึง20 คำจาก20 คำถอยหลังมาเป็นคำเดียว ฉันอยู่อย่างนั้น อาหารอะไรดีๆในบาตรอยากจะกินอยากกิน สละ ของดีอยากกินกินสิ่งที่ไม่ดีไอ้ที่ไหนไม่อยากกินน่ะกิน ไอ้ที่ไหนอยากกินละ มันก็สอนให้นะ บางทีนี่ให้ถอดอังสะถอดจีวรออกถกเขมร นั่งทางขาให้ยุงกิน ดูที่จะทนไหวไหม เราต้องทำจิตให้ที เราจะต้องทนยุงเหมือนกับทนคน ยุงตัวหนึ่งเท่าคนคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนเท่ากับอารมณ์หนึ่งหกอารมณ์ เราจะต้องทนยุงเป็นหมื่นเป็นพัน ที่มันผจญขึ้นในกายเหมือนกับทนคนที่เกิดขึ้นในกายเรา ทนอารมณ์ต่างๆที่มาผจญขึ้นในจิต เห็นไหม คนหนึ่งมันมีคำว่าเท่ากับ6 คนน่ะ10 คนก็เท่า6เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ60 100 คนเท่ากับเท่าไหร่1,000 คนเท่ากับเท่าไหร่ คูณเข้าไปคูณเข้าไป เราจะต้องทนคนคนได้คนเดียวได้เราต้องคนคนสองคนสามคนห้าคนเรื่อยไป เห็นไหมก็สร้างความอดทน ยุงตัวเดียวยังทนไม่ได้แล้วจะไปทนคนอะไรไหวอ่ะ ปากยุงมันกัดเพียงเจ็บนิดเดียวแต่ไอ้ปากคนน่ะ ร้อยเล่ห์พันเหลี่ยมที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ เราต้องสร้างความอดทนขึ้น ธรรมเขาสอน เราไม่ใช่มาทนเฉพาะคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นมาอะไร เสียงแต่ละอย่าง ตาแต่ละอย่าง รูปแต่ละอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในกายในจิตน่ะเราต้องใช้ทนทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่ว่าอ่อนแอแล้วนะปฏิบัติธรรม แต่ก็ปฏิบัติก็ไม่ถึงเราแล้วไม่ถึงขนาดจะง่วงก็ถึงขนาดหัวทิ่มหัวตำอะไรอย่างนี้ อย่างดีก็แผ่เผลอๆไปผายนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงสักหาย บางทีทนขนาดใส่เซยจะ แสบออกมาเลย หิวจนแสบท้อง เขาก็ไม่ให้ฉัน เนี่ยเราเชื่อธรรมนะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงสักหาย มันถ้าคนเป็น รู้จัก ตอนที่ ก่อนสองโลกก่อนเขาก็ไม่ให้ฉันตัดนั่นตัดตุ ดีกับโลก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 ดี ตายอยู่ในธรรมมาดีกับตายอยู่ในกรรม ธรรมก็ฝึกดีดีดีกับโลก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 ดีกับ คนมันมีสารพัดที่จะกัดขึ้นมา หรือแม้คนมันต้อง เห็น อยู่ห่างขนาด ของขอทำ คนเปรียบอายุ มันผลเหตุมันสารช้างเผือกก็คือรักอะไรต้อง คนก็ตอกกรอกกรอกก็ตอกกับคนฟันฟันหรือดาบ หนึ่งครับ คนตอกกรอก คนที่พารับมีมันคน ที่ต้องพัน ตา มีทั้งเสียงเสียงรับดาบ นี่เป็นอย่างนั้น กดกรอบแล้วก็ต้องทน ก่อนที่จะมากัดฟันทนกัด พอเผลอพอไปนึกถึงอะไรปุ๊บหายไปเลย 1,000 เอาใหม่อีกแล้ว เขามีกันยังไงเขายังมีทำกัน ไม่ใช่จู่ๆหนเอาใหม่อีกแล้ว บางทีหน้าหนาวเนี่ยหนาวแสนหนาว บอกไม่ต้องใช้ผ้าห่ม เสื่อไม่ต้องปูหมอนไม่ต้องใช้ นุ่งสบงตัวเดียวนอน ทนต่ออากาศที่มันหนาวอ่ะ หนาวเท่าไรก็ทนเอา ทำไมจะต้องทนอย่างนี้เราจะต้องทนต่ออากาศสภาพต่างๆวาจาของคนนะก็เหมือนกับความหนาวความหนาวเหมือนกัน เขาเรียกว่าวิ่งชนนะอย่างหลวงอาเนี่ย ชนจริงๆ เอาเป็นเอาตายเลยเข้าดงเข้าป่าขึ้นเขาลงห้วยไม่กลัวตายทั้งนั้นน่ะ จีวรเขียนพุงตะพายบาตะพายย่ามขึ้นเขาก็เอา ไม่ต้องห่วงพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องคำนึงนึกถึงกันละ บอกแล้วว่าตายในธรรมดีกว่าตายในโลก ธรรมเขาสอนนะดีกว่าโลกเขาสอน นี่แหละเอาเยี่ยงอย่างมาให้เราทำนะทำพอประมาณ ไม่ใช่ทำถึงตายหรอก เพื่อจะให้เรามีความทรงจำอยู่ในพระสี่องค์ อยู่ในแนวทางของมัชฌิมาธรรมให้ได้ เกิดมาเป็นชีวิตนะให้มันได้ชื่อว่าจารึกในแผ่นทองคำเขาบ้าง มีแต่จารึกอยู่ในแผ่นทองเหลือง ทองแดง การประพฤติธรรมนี่เขาเรียกว่าแผ่นจารึกอยู่ในแผ่นทองคำ เขาเรียกว่าสร้างชีวิตให้เป็นสาระประโยชน์ การก้าวไปแต่ละก้าวการใช้ลมหายใจ เปรียบเทียบเหมือนจิต หายใจเข้าหายใจออกบอกถึงการหลบหลีกออกจากอารมณ์และตัวกระทำ บางทีก็ให้ไปนอนหงาย นอนหงายเข้า กางขากางแขน กางทำไม ให้ยุงกินนะสิ เราไม่มีคนเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับคนน่ะแล้วเราจะไปประจนกับอะไรล่ะ อยู่องค์เดียวเงี้ยมันต้องประจนกับยุงนี่ ไอ้อย่างเราเนี่ยเหมือนกันอยู่กันมากๆเนี่ยเขาเรียกว่ายุง แต่เราไม่เข้าใจในยุงมันก็ตายแล้ว ประจนก็ยุงอ่ะ ก็เราไม่มีคนจะอยู่ด้วยอยู่องค์เดียวไงจะไปจนนะใครอ่ะ ไม่มีใครมาเป็นเหตุเป็นผลก็เอายุงนี่แหละ เอามดเอาปลวกนี่แหละเป็นยุงขึ้น เราจึงต้องศึกษาเรื่องราวของความอดทนให้มากที่สุด สติให้พร้อมที่สุด ปัญญารอบรู้ถึงเวทนากายเวทนาจิตให้มากที่สุด ก่อนที่เราจะหลุดพ้นไป เรียกว่าประตูสุดท้ายตัดตัวหลงให้เป็นผงธุลี ทำบัญชีของจิตนะให้สู่คำว่าต้นสังกัดของแสง มีตำแหน่งเยื้องย่างมาแต่คำว่าสีเสียงภาพและก็เหตุผล มาเป็นมนุษย์ที่รู้จักตนแล้ว ก็ควรจะจับจิตของตนเองเข้าสู่คำว่าต้นสังกัดของแสง ทำจิตให้เป็นแสงแต่ละครั้งละครั้งนั้นเขาเรียกว่า ทำจิตเป็นอรหันตชัย ถึงจิตนั้นจะไหลมาอาจจะไหลไปไหลมาก็ได้ชื่อว่าจิตอรหันตชัย จนกว่าจิตดวงนั้นจะหลุดพ้นเป็นคำว่าอรหันต์ที่สุด คือไม่มีคำว่าไหลไปไหลมา เขาเรียกว่าจิตอยู่ในคำว่าแก่นสาร แต่จิตเรามันจะไม่เป็นแก่นสารก็ไหลไปไหลมาเดี๋ยวไปโลกเดี๋ยวมาทำเดี๋ยวมาทำเดี๋ยวไปโลก แต่ว่าไหนเราจะไหลมาทำก็อยู่ในมัชฌิมาธรรม ไหนๆจะไหลไปสู่โลกก็ขอให้สติรู้จักกรรมรู้จักเหตุผลมันก็ใช้ได้ ไม่ใช่ไหลไปทางโน้นก็ไม่รู้จักไหลมานี่ก็ไม่รู้จัก เขาเรียกว่าทำจิตเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวเลยตรงนี้ ไม่รู้จักการไหลไปไหลมาของจิต ไหลไปหาโลกก็ไม่พิจารณาโลกไหลมาหาธรรมก็ไม่รู้จักพิจารณาธรรม มันก็เลยไม่ค่อยจะรู้จักอะไรกันขึ้น ถ้าคนไหนง่วงหน่อยแล้วก็เสร็จนะเนี่ยไม่ถึงร้อยหรอก เอาสิ นี่เป็นการเขาเรียกว่าหลบหลีกออกจากตัวง่วงมาสู่ตัวเลข ตัวเลขที่เกิดขึ้นจากลมหายใจเข้าออก ตอนนี้ที่เรามีสมาธิดีๆเนี่ยเราจะวางจิตเนี่ยเป็นภาพนาฬิกาเลย จิตเราจะอยู่คำว่าแป้นนาฬิกาเลย แล้วจะมีเข็มกรวดออกมาเลย ให้เรานับ1 2 3 4เห็นไหม ถ้าจิตของเราถึงภาพได้นะ และภาพนั้นจะเป็นสีเหลือง เขาเรียกว่าเดินอยู่ในคำสอน จิตเราก็จะถี่เข้าถี่เข้า ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เขาเรียกว่ายะลุนวสัตถังคู่กระทางจิตส่วนรวมทุกฝีก้าวจึงจะรู้เท่าทันอารมณ์ เท่าทันตัวกระทำ นี่มันเป็นการใช้กิริยาไปในตัว ยืนก็ได้เดินก็ได้ ใช้กิริยาสองประการเลย และเป็นการ มองดูจิตเขาเรียกว่าจิตตานุสติ จิตเดินอยู่ในสังขานุสติ เขาเรียกว่าสติธรรมนำสติเดิน เขาไม่ใช่ว่าสอนให้เราไปติด ถ้าคนไหนง่วงก็ไม่ได้เดินนะครับหรอกยืนทื่อ เป็นมัมมี่อยู่นั้น นับไม่ครบร้อย นับไปนับมาเผลอซะแล้ว นับไปนับมาเผลอซะแล้ว เลยไม่ได้แต่กล่าวเขาเลย ชีววิทยา ตามภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าวิชาชีววิทยา ทำชีวิตให้รุ่งโรจน์ ทำชีวิตให้รู้จักชีวิตให้ได้ ให้รู้จักกลไกของชีวิตที่ประกอบขึ้นมาในธาตุสี่ เนี่ยเรามันเข้าถึงต้นสังกัดแล้วมัวไปอ่านตำราอยู่นะไม่มีรู้เรื่องที่นี่หรอก ให้เราไปอ่านตำราแค่ไหนก็ไม่พบสีพบแสงหรอก ไม่พบตำแหน่งของเขาหรอก ให้จบพระไตรปิฎกอีกนะ จบปริญญา9ประโยคเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ที่ไหนก็ช่าง ไม่มีโอกาสจะได้เห็นดอกบัว5 ดอกหรอก พระไตรปิฎก ก็เรียกว่าหอสิตัง ใช้จิตเดินตามเยี่ยงอย่าง เปรียบเทียบเหมือนลักษณะ สิ่งที่จะเข้าไปพบไปเห็นไปเจอจะต้องคลี่คลายจะต้องใช้สติมั่นคง จะต้องตัดตัวหลงสิ่งต่างๆที่เข้าไปปรง ก็เรียกว่าห้องมหาสมุทร ห้องพระวิมุตติเนี่ย จิตไม่ดีเข้าไปไม่ได้แล้วเข้าไปก็หลงหมด